กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอม วันนี้ท่านผู้ชมเราจะมาประกอบเครื่อง ls กันนะครับ ซึ่งวันนี้กูไม่มีขาตั้งกล้องแล้วนะฮะ เห็นไหมท่านผู้ชม คือผมพยายามยื้อชีวิตมาสุดๆแล้วนะครับ ทั้งเอากาวแปะกันแล้วกระดาษทิชชู่แปะกันแล้ว ไอ้เหี้ยพอไปไปมาๆเนี่ยแม่งหักพอเราจะงอขึ้นไปแม่งหักไอ้ห่าแล้วกาวแม่งก็เสือกเสือกไปติดตรงนี้เว้ย มันไปติดแล้วไม่ขยับไม่ได้พอกูจะ พอกูจะปรับแค่นั้นแหละเนี่ย นะครับ ขากล้องเราก็ไปดีแล้วนะ เรา เรายื้อชีวิตมันไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอไปซื้อใหม่ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาประกอบเศษซากเครื่อง L กันนะครับ ให้มันเป็นเครื่องกัน และกูก็เพิ่งจะเจองานเว้ย คือกูขูดประเก็นออกใช่ปะ พอกูขูดออกเว้ย ไอ้เหี้ยแกนคันสตาร์ทแม่งหลุดมาด้วย หลุดมาตอนไหนก็ไม่รู้ขูดๆอยู่แม่งหลุดโป๊ะออกมานะครับ กูก็ได้งานอีกแล้วนะฮะ อ้าว กูก็จำไม่ได้ด้วยไอ้นี่มันอยู่ตำแหน่งไหนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน ก็น่าจะพอทำได้ คือ คือกูไม่คิดว่าจะมาเจอปัญหาตรงนี้นะครับ แต่ว่าเสือกเจอซะแล้ว แล้วก็ช่วงนี้ไอ้พวกนี้นะครับ จะเป็นอะไหล่ที่เราจะประกอบเข้าไปนะครับ มาท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะทำเป็นฉากๆไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่มีขาตั้งกล้องแล้ว เราจะมาใส่แกนคันสตาร์ทคืนไปก่อนแล้วกันเนาะ นะครับ อย่างที่บอกไป mark มันจะอยู่ช่วงๆตรงนี้ นี่นะครับ ช่วงๆนี้ แล้วกดลงไปปุ๊บ พอเราใส่ mark เดิมมันคืนไปแล้วท่านผู้ชมให้เราใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ตัวนี้จะใส่ในลักษณะแบบนี้ มันมันเลื่อนๆหน่อยก็ช่างมันก่อนนะ อันนี้นะครับ ให้ข้างหลังอยู่ตำแหน่งที่ผมบอกไปเมื่อตะกี้นี้นะฮะ ใส่แบบนี้ปุ๊บ แล้วก็ทำการใส่เจ้าสปริงตัวนี้เข้าไป จะจะใส่อันนี้ไปก่อนก็ได้นะ ทำงานมือเดียวก็ลำบาก คือทีแรกกูมีกล้องก็ลำบากอยู่แล้ว มีขาตั้งกล้องก็ลำบากอยู่แล้วนะครับ ทำนี้ลำบากเข้าไปอีก นี่ท่านผู้ชมแล้วก็เอาสปริงนี่นะครับ ฝั่งฝั่งตรงนี้ ไปเกี่ยวไว้กับ อ่า ขาข้างล่างมันนะครับ ข้างล่างเนี่ยมีขาเกี่ยวอยู่เห็นไหมนี่ครับ มีขาเกี่ยวอยู่ท่านผู้ชม เอาสปริงนะครับ ใส่ไปแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็หันมัน หันมันนะครับ แล้วก็เอาเจ้าตัวเนี้ยมาเกี่ยวไว้ตำแหน่งตรงนี้ ใช้คีมหรือใช้ไขควงก็ได้นะครับ แล้วมันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ท่านผู้ชม และข้างหลังนะครับ ข้างหลังเวลาเรากดมันลงไปเนี่ย ไม่เห็นกันอีกนะลำบากเข้าไปใหญ่ พอเรากดมันลงไปนะครับ กดปุ๊บเข้าไป เอาเป็นว่าถ้าเรากดไปแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันจะแยกออกจากกันนะครับ เห็นไหมมันจะเป็นฟันอยู่ใช่ไหมพอเรากดไปเนี่ยมันจะต้องแยกออกจากกันนะครับ ซึ่งมือเดียวกูทำไม่ได้และลำบากเข้าไปอีกผู้ชมลูกปืนตัวเล็กนะครับ จะอยู่ฝั่งคัด ซึ่งจะผิดกับ วี อาร์ ซึ่งว่าของ วี อาร์ มันอยู่ฝั่งจานไฟใช่ไหมอันนี้นะครับ แล้วเราก็ตอกมันลงไป พอเราตอกลงไปแล้วเนี่ยนะครับ ตอกลงไปให้สุดเลยนะ แล้วเราก็จะมาใส่ซีลนะครับ ซีลแท้ Made in Japan กันเลยทีเดียวเชียว วิธีใส่เจ้าซีลตัวนี้นะครับ ก็แค่ เอาด้านที่มีตัวหนังสือขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ตอกมันลงไปนะครับ เอ่อ ไม่รู้จะตอกลงหรือเปล่า เอาเป็นว่ามันตอกไม่ลงนะครับ ก็ทำเหมือนใส่ซีลทั่วๆไปเลยนะครับ อ่า นี่ท่านผู้ชมตอกลงไปให้สุดแบบนี้นะครับ ตอกลงไปให้สุดเลยให้มันชนลูกปืนเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่ชุดเกียร์กันนะครับ แล้วก็มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าไอ้พวกก้ามปูเนี่ยจะถามเขาบอกว่าจะจำไปทำไม มันไม่ต้องจำเพราะว่า มันใส่ตายตัวนะครับ จริงเหรอวะ จริงป่าวะ มันมันใส่คือมันใส่ตายตัวนะเขาบอกว่าถ้ามันใส่ผิดอ่ะมันไม่สามารถใส่ผิดได้ว่าอย่างนั้นเว้ย ซึ่งตอนนี้กูก็ลืมไปหมดแล้วนะครับ ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน ว่าจะย้อนกลับไปดูคลิปตัวเองอยู่กูถอดตัวไหนมาบ้าง จะมีตัวไหนวะหก หก ซี หก ซี นี่น่าจะอยู่ข้างล่างใช่ไหมมันจะอยู่ข้างล่างนี่ป่าวะ ไม่น่าใช่ คือกูจำไม่ได้นะครับ เนี่ย เนี่ยมันมันหน้าตามันจะคล้ายๆกันท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ถามว่ามันใส่ผิดได้ไหม กูว่ามันใส่ผิดได้นะเว้ย มันใส่ได้แต่มันอาจจะใส่เกียร์ไม่ได้นึกออกปะ ไอ้นี่มันต้องมันจะอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราใส่ชุดเกียร์ไปก่อนนะครับ เราจะมาลองดูว่า คือตอนนี้กูบอกตรงๆว่ากูจำไม่ได้นะครับจำได้แค่ว่าอะไรอะ หก จี หรืออะไรเนี่ยแหละ หก ซี ใช่ไหม หก ซี เออ แอล จี นี่น่าจะอยู่ตัวที่หนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมมันอยู่ข้างบนตรงเนี้ย จำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ชุดเกียร์กันไปดูก่อน อ่า เราใส่ก้ามปูไปแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเราใส่เกียร์ว่างนะครับ เฟืองมันจะหมุนอย่างนี้ คันสตาร์ทหลุดอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งหลุดอีกแล้ว นี่นะครับท่านผู้ชมผมก็จำลำดับจริงๆผมจำไม่ได้นะแล้วไม่ได้ไปดูของเก่าด้วยนะครับ อันนี้ผมลองใส่ไปช่วยๆดูนะฮะใส่ตามความน่าจะเป็นลงไป ก็คือ ไอ้ L ไอ้ จี แอล นะครับ อยู่ข้างบนใช่ พอจะจำได้ลางๆนะครับ แล้วก็มีตัวข้างล่างที่หน้าตาไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ แล้วก็มีตัวที่เอาออกยาก เดี๋ยว เดี๋ยวเราลองมาลองเอาไอเนี้ยไอ จี แอล นะครับ ไปอยู่ข้างล่างดู ดูด้วยแม่งจะใส่ได้ไหมว่า จี แอล นะครับ ที่อยู่ข้างบนลองไปใส่ดูดูมันจะใส่ได้ไหม เขาว่ามันไม่ต้องจำนะครับ จะลองดูมันไม่ต้องจำจริงเปล่าวะ ซึ่งไอ้ท้ายที่กูทำเมื่อกี้กูไม่ได้จำนะครับ กูก็ลองใส่ช่วยๆไปดูดูมันจะเข้าได้ไหม เออท่านผู้ชมจริงอย่างเขาว่านะครับ คือมันใส่ไม่ได้จริงๆด้วย เห็นไหมครับ ผมใส่ จี แอล ลงไปแล้วนะครับ แล้วทีนี้พอจะเอาเอาขึ้นมาใส่กับไอ้เจ้ากระปุกเกียร์นะครับ มันไม่สามารถทำได้จริงๆด้วยเว้ย เออเออมันทำไม่ได้จริงๆด้วย เขาก็ว่าไม่ต้องจำ แต่ผมว่ามันควรจะจำไว้สักหน่อยนะเว้ยว่าอันนี้อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน คือว่าเราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเนอะว่าแบบอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าไหนไปไหนใช่ป่ะ พอเราใส่ไปเนี่ย อ้าวไอ้เหี้ยไม่ถูกก็ต้องรื้อมาตั้งแต่หนึ่งใหม่ถูกป่ะ นะครับ แต่ก็เออก็ก็โอเคนะครับว่าเออมันใส่ไม่ได้จริงๆ มันต้องเนี่ยมันต้องเป็นของมันโดยเฉพาะนะครับถึงจะใส่ได้ อย่างนี้ก็เท่ากับว่าถ้าเราใส่ไปโดยที่เราไม่รู้ มันก็เท่ากับเสียเวลานะครับเหี้ยออกได้ไหมเนี่ย อ่าโอเคได้แล้วนะครับ เนี่ยเราลองลองใส่นี่ลงไปนะครับ ของมันโดยเฉพาะเลยนะฮะ ก้ามมันจะห่างกว่ากันหน่อย แต่ผมว่า วี อาร์ วี อาร์ ที แซด น่าจะต้องจำปะ ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็จำเอาอย่างเดียวนะครับ คือไม่ได้แบบว่าหยิบมาแล้วใส่เลยไม่ใช่นะ ผมก็จำเอาไว้นี่ใช่ปะวะใช่ปะวะ อ่านี่นะครับ ใส่ หก อาร์ ลงไป เนี่ยนะครับ เออแม่งพอดีเลยว่ะ เห็นไหมครับ มันจะเข้า เนี่ยเรายกขึ้นมาหน่อย นะครับ มันจะตรงรูพอดีเป๊ะเลยนะครับ เดี๋ยวใส่ใส่ราวมันลงไปนะครับ ก็จะพอดีราวก้ามปูลงไปจะพอดีเป๊ะเลย โอเคนะครับ ไร้ข้อกังขาตามนั้น ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะมาใส่แกนคันสตาร์ทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะดูดข้อเหวี่ยงแล้วก็ใส่พวกประกงประเก็นลงไป เอออีกอย่าง แล้วถ้าจะถามว่าไอเนี่ยมันอยู่ตรงไหน อันนี้จะอยู่ตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับ เราก็แค่ยกเจ้าก้ามปูตัวนี้นะครับ มาใส่ล็อกที่ใกล้เคียงมันที่สุด หัวผมบังหรืออะไรบังก็ต้องขออภัยนะ นะครับ มันจะมีร่องของมันโดยเฉพาะเลยนะครับ จะมีร่อง ร่องเดียวเนี่ย เนี่ย อุ้ย จะมีนะครับขยับขึ้นมานิดนึงอ่ะเห็นไหมเนี่ยมันจะเข้าร่องพอดีเป๊ะนะครับ แล้วก็ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ใส่ไปมันอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ราวราวตั้งหากเลยนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมานิดนึง อ่า แล้วก็ใส่ลงไป ผมว่ามืดอ่ะ เออ มืดเสียอรรถรสในการชมก็ขออภัยนะครับ แล้วตัวนี้ก็ใส่ตรงนี้ยกมันขึ้นมา ไม่ต้องยกเยอะนะ ยกแค่เข้าร่องนะครับ แล้วก็ใส่แกนมันลงไป เออราวมันลงไปนะครับ ยกขึ้นมานิดนึงเห็นไหม ครับ มันจะเรียง มันจะเรียงเข้าร่องนะครับ กล้องก็โง่ว่ะ แม่ง เอาเป็นว่ามันเข้าร่องนะครับ ถ้าเข้าร่องก็คือถูกต้อง ตัวนี้นะครับ มันจะไม่อยู่ ไม่อยู่ลึกลงไปซะทีเดียวนะ มันจะอยู่ปิ่มๆนะครับ อ่า เราต่อลงไปแล้ว นี้เราลองหมุนนะครับ อ่า เนี่ยมันอิสระจากกันอย่างนี้นะครับ ที่มัน ที่มันขัดขัดตรงนี้แล้วมันหมุนไม่ไปทั้งหมดไม่ต้องตกใจนะครับ คือ คือว่าไอ้เฟืองคันสตาร์ทเนี่ยนะครับ มันหลุดจากเบ้าของมันนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาใส่กัน ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้แหละใส่แบบเมื่อกี้แหละที่บอกไปนะครับ คือถูกแล้ว แล้วผมจะมาบอกวิธีที่เวลาเวลาใส่แล้วมันถูกคือใส่ยังไงนะฮะ ผู้ชมถ้าเราใส่ถูกนะครับ มันจะหมุนเฟือง มันจะหมุนราวเกียร์ได้ อ่า เราจะลองใส่เป็นเกียร์หนึ่งดูนะฮะ อันนี้มัน มันหมุนไม่ได้ใช่ไหม ให้เรากดเจ้าตัวนี้ลงไป กูจะเอาอะไรจับดีวะ กดมันลงไปนะครับ กดแล้วลองหมุน เห็นไหมครับ จะหมุนได้เห็นไหม หมุนได้แล้วต้องไม่มีเสียงนะครับ จะไม่มีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กเวลาเราหมุนนะฮะ อันนี้คือเราใส่ถูกนะ กูก็ทุลักทุเลมาก มืดมันมืดก็มืดนะฮะ แต่อย่างนี้คือ อันนี้คือเราใส่ถูกนะครับ ถ้าเราใส่ผิดจะดังแก๊กแก๊ก ไม่ว่าเราจะดันไปข้างหน้าหรือว่าดันถอยหลังนะครับ ถ้าดันถอยหลังเนี่ยคือจะติดเลยเหมือนว่าเวลาเรา เราเอ่อดันรถถอยหลังนึกออกป่ะ นะครับ เหมือนดันรถถอยหลังมันจะดังแก๊กแก๊กแก๊กอย่างนั้นเลยนะฮะ อันนี้ไม่ดังคือเราใส่ถูกนะครับ และลูกปืนฝั่งนี้ก็เช่นกันท่านผู้ชม เราก็ใส่ไปแบบที่เราใส่ปกติ วี อาร์ ที แซด เหมือนที่เราใส่แบบนั้นนะครับ อันนี้ก็ตอกมันลงไป มันเข้าง่ายอย่างวะ มันคือมันเข้าง่ายมากท่านผู้ชมผมก็จะเออแม่งดึงออกมาได้ด้วยแสดงว่าแสดงว่าไอ้เบ้าลูกปืนตัวนี้หลวมนะครับใช่ไหม เคยได้ยินอยู่นะครับว่าเบ้าลูกปืนตัวนี้มันหลวมได้ใช่ไหมอันนี้มันเป็นอะไรมันเป็นบูทใช่ไหมครับท่านผู้ชม ใช่ไหมเหมือนว่าเป็นบูททองเหลืองปะ เออเนี่ยเนี่ยมันมันไม่ใช่เนื้อมิเนียมนะครับจับมันไม่ใช่เนื้อมิเนียมแสดงว่าเจ้าข้างนี้ต้องหลวมแน่ๆเลย ผลของมันคืออะไรวะท่านผู้ชมถ้ามันหลวมนะครับมันมันมีปัญหาอะไรไหม หรือว่าไม่มีก็แค่ลูกปืนมันหลุดออกมาง่ายหรือเปล่าหรือว่าปกติของ L เป็นงี้เปล่าเพราะว่าเครื่องผมก็ไม่ได้สังเกตนะตอนผมผ่าเครื่องผมไม่ได้สังเกตนะครับ แต่ว่ามีคนบอกว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันเอาไปอัดใหม่ได้ใช่ไหมเคยได้ยินในกลุ่มอยู่นะครับ มันง่ายอย่างวะมันใส่ง่ายมันเอามือดันก็ลงไปแล้ว ลองดูนะฮะ ง่ายอย่างวะ ทำไมมันง่ายจังเลย แบบนี้ถูกต้องไหมท่านผู้ชมแต่ลูกปืนมันก็ไม่ขยับไปไหนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกันเนาะ เพราะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรารออ่านคอมเมนต์แล้วกันเนาะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะจ๊ะ และเจ้านี้ก็จะเป็นปะเก็นแข้งกลางสตรอเบอรี่นะจ๊ะซึ่งเจ้าสตรอเบอรี่ตัวนี้เราไม่ต้องทากาวนะครับ มันเขาว่ามันเป็นประเก็นอย่างดีนะฮะดีพอๆกับของแท้ที่เทียบแท้อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่ต้องทากาวใครใช้ยี่ห้ออื่นพวกละมุดมังคุดลำไยอะไรก็รีบทากาวนะครับ <laughs> มันมีหรือเปล่า ใช่ไหมไม่มีหรอกก็โอเคท่านผู้ชมวันนี้เราใส่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะดูดข้อเหวี่ยงเข้าซึ่งเจ้าการดูดข้อเหวี่ยงของ L ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ จะใช้ เกียวเดียวกับ บี อาร์ ที แซด ได้เลยนะครับใช้ตัวดูดตัวเดียวกันได้เลยเบอร์เดียวได้เลยนะจ๊ะพอเราประกอบแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ใส่ซีลนะเดี๋ยวเราจะมาใส่ซีลกันนะครับไอ้เจ้าประเก็นประเก็นช่วงๆตรงนี้นี่ ตรงนี้กับตรงหลีดนะครับถ้าเราประกบแข้งไปแล้วเราสามารถตัดออกหรือดึงออกได้เลยนะครับเดี๋ยวค่อยทำความสะอาดนิดนึง มาเรามาใส่ซีลคือการใส่ซีลก็ใส่ปกติท่านผู้ชมเหมือน วี อาร์ ที แซด ปกติเลยนะครับผมเคยทำไปแล้วคืออันนี้จริงๆอยากทำให้ดูนะ แต่ว่ามันไม่ถนัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะครับเจ้าตัวนี้เป็นก้าน ไอ เค ซึ่งอะไรๆเนี่ยมันจะเท่าแดดเป๊ะๆเลยถ้าจำไม่ผิดมันจะมีสลักสลักตรงเนี้ยสลักใหญ่ตรงนี้นะครับ ของ อาร์ เอ็กซ์ เค มันจะยาวสิบห้ามิลหรือไงนี่แหละสิบห้าหรือกี่มิลหรือเป็นนับเป็นมิลหรือนับเป็นอะไรสักอย่างแหละแต่มันสิบห้าแล้วของแดดเนี่ยจะเป็นสิบหกนะครับ อ่ะข้อดีของมันก็คือ ก้านตัวเนี้ยมันเบากว่าแดดนะครับเบากว่าแดดกว่า L นะครับและสามารถใส่ด้วยกันได้พอดี อ่าแน่นอนแหละคือลงกลึงเขาบอกมาว่ามันเบาแล้วมันจะสามารถเพิ่มแรงม้าให้รถได้นะครับอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะแต่ว่าก้านมันเบากว่านะครับ และอีกหนึ่งอย่างท่านผู้ชมถ้าใครสังเกตดีๆนะครับเจ้าปลายก้านบนตัวเนี้ยจะสามารถใส่ลูกปืน วี อาร์ หรือว่า ที แซด อาร์ ได้นะครับเพราะมันสิบหกมิลใช่ของแดดมันก็สิบหกเว้ยแต่ทีเนี้ย ทีนี้ไอ้ขนาดลูกปืนตัวเนี้ย เบ้าในอ่ะเบ้าในมันเท่ากันเว้ยแต่ข้างนอกวงนอกอะมันไม่เท่านะครับมันจะสามารถใส่ของ วี อาร์ ได้พอดีเลยนะครับซึ่งของเดิมการแดดมันจะใส่ไม่ได้ผมลองใส่ละข้อ L ผมนี่แหละใส่แม่งใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่า วงนอกเนี่ยวงนอกมันเล็กกว่านิดนึงนะครับนิดนึงไม่น่าถึงมิลหรอกแต่มันเล็กกว่านะครับมันไม่สามารถยัดลูกปืนปลายก้านของ วี อาร์ หรือ ที แซด เข้าไปได้นะครับแต่อันนี้สามารถยัดเข้าไปได้เลยนะฮะ ใส่ของแดดเดิมก็ได้นะแต่ว่ามันมันจะหลวมหน่อยนะฮะอันนี้จะจะพอดีเลย ทีนี้มันจะเป็นเฟืองข้อเหวี่ยงนะครับเฟืองข้อเหวี่ยงแล้วจะมี mark มันจะมี mark ตรงนี้เห็นไหมครับอ่าตรงนี้ใส่เข้าไปแล้วทีนี้เจ้าไอเนี้ยไอจะจะเป็นเฟือง balance นะครับเฟืองเฟืองขับ balance มันก็จะมี mark นะครับให้เอาด้าน mark อ่ะนี่ไง เอาด้าน mark นะครับหันเข้าหาหน้าเราแบบนี้ ทีนี้ท่านผู้ชมผมจะไม่ไม่ตอกไม่อะไรให้ดูนะครับเพราะว่ามันมีเหตุสุดวิสัยคือนี่ครับนี่เว้ยท่านผู้ชมอันนี้มันเป็นเฟือง balance นะครับเห็นไหมครับ ไอ้ห่าเจ้าของร้านหยิบของ speed มาให้ผมเว้ย เขาคงคิดว่าใส่กันได้มั้งครับแต่ผมลองใส่นะครับมันใส่กันไม่ได้ เดี๋ยวต้องเอาไปเปลี่ยนแล้วแกะไปแล้วด้วย ไอ้เหี้ยกลายเป็นว่าผมไม่สามารถไอ้ล็อกมันได้นะครับก็เดี๋ยวเราจะทำให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะแล้วท่านผู้ชมก็ไปล็อกกันเอาเองนะครับอันนี้เรียบร้อยนะครับจะไม่มีเสียงดังเห็นไหมเพราะปกติถ้าว่าเราใส่เจ้าตัวนี้ผิดเนี่ยมันจะดังแก๊ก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 แล้วมันจะหาเหมือนหาสาเหตุไม่เจอนึกออกป่ะ มาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเอาพวกชุดชุดพวกชุดคลัตช์ชุดอะไรเข้าให้ดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกูก็ต้องรื้อมาใหม่ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่แกนปั๊มน้ำซิ่งนะครับเดี๋ยวแกนปั๊มน้ำซิ่งเอ่อผมขออนุญาตเอ่อแยกคลิปไปนะครับจะแยกคลิปไปของมาแล้วท่านผู้ชมต่อไปเรามาใส่พวกเฟืองตัวพวกนี้กันนะครับ ก็ <laughs> ค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึงนะคืออันนี้นะครับจะมี mark balance ให้หันมาชนกันแบบนี้นะครับรถทุกรุ่นจะทำแบบนี้ และนี่ท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นเฟืองตัวเล็กของเฟืองข้อเหวี่ยงนะครับให้เราใส่เข้าไปแบบนี้เอาด้านที่มันเหยินๆตรงนี้นะครับเหมือนโดนล้างไป มาไว้ตรงนี้ แล้วส่วนไอ้นี่นะครับเราจะมาไว้แบบนี้ อ่านะครับเป็นตัวเฟืองขาไอเฟืองตัวเล็กของ balance นะครับ แล้วต่อไปท่านผู้ชม แหวนไอ ชุดคลัตช์นะครับราวคลัตช์มันจะมีแหวนตัวนี้ตัวหนึ่งเห็นไหมครับ อ่ามันจะมีมันจะมีตัวเดียวเลย ในกองไว้ในไหนก็จำจำไว้แล้วกันถ้าใส่เข้าไปในนี้นะครับจะใส่ไปก่อนหนึ่งตัวก็คล้ายๆ วี อาร์ ที แซด เราอะแต่ของ วี อาร์ ที แซด เรามีสองตัว แล้วก็ตามด้วยบูทนะครับ บูทรังคลัตช์นะครับใส่เข้าไป แล้วก็ใส่รังคลัตช์มันเข้าไป รังคลัตช์เอ่อจากคลิปที่แล้วของคลิปที่แล้วของคลิปที่แล้วนะครับเขามีคนบอกว่ามันมี mark ด้วยขอบคุณมากเลยครับผมก็เพิ่งจะสังเกตนี่ท่านผู้ชมมันมี mark ด้วยนะครับสังเกตดีๆนะชามตัวนี้จะมี mark เห็นไหมครับคล้ายๆ วี อาร์ ที แซด เราแต่ว่ามันจะแตกต่างกันนิดนึง อ่านี่คือ mark นะครับ ให้เราใส่เข้าไปใส่จริงๆใส่มุมไหนก็ได้แล้วทีนี้มันจะมีแหวนตัวนี้ตัวหนึ่งนะบางทีว่าถ้าใส่แล้วมันหลุดออกมาก็ดูดีๆนะครับ จะมีแหวนตัวหนาตัวหนึ่งนะครับขนาดมันจะพอดีกับหน้าบ่าตรงนี้พอดีนะครับถ้าอันไหนไม่พอดีก็คือไม่ใช่เจ้าตัวนี้แหวนข้างนอก แล้วนี้จะมี mark เหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมท่านผู้ชมแต่ก่อนอื่นเราต้องใส่แผ่นคลัตช์เข้าไปนะครับอันนี้มีเป็นแผ่นพิเศษ แผ่นพิเศษเนี่ยที่ทำไมมีสองแผ่นมีสองแผ่นใช่ไหม อ๋อ นี่เป็นแผ่นพิเศษนะครับ อันนี้ก็เป็นสปริงคลัตช์ตัวพิเศษ เป็นสปริงนะฮะ แล้วก็ใส่แผ่น แผ่นตัวนี้ลงไปนะครับ แล้วก็จะไปตามด้วยแผ่นเหล็กคล้ายๆ บี อาร์ ดี แซด เราอะ แต่ผมไม่รู้นะมันใส่ยังไง น่าจะคมไว้ในทู่ไว้นอกหรือเปล่า ก็อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยตรงนี้ด้วยนะ ก็เราจะใส่ตาม ที แซด ไปนะครับ ตามฉบับที่เราเคยทำ เพราะว่า เพราะมันคล้ายๆกันนะท่านผู้ชมด้วยหรอไหม เอ่อ จริงๆรางคลัตช์นี่เราสามารถมีวิธีง่ายๆในการใส่มันนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ เราเราเรียงแผ่นคลัตช์ก่อนนะครับ คมไว้ในทู่ไว้นอก แล้วพวกแผ่นพวกนี้เราก็สลับกันสามารถสลับกันได้นะครับ เรานี่ใส่ให้มันตรงๆกันนิดนึง อันนี้จริงๆของเดิมเขาก็ใส่คมไว้ในทู่ไว้นอกมานะฮะ ใส่หมับเข้าไป คือทำงานมือเดียวลำบากลำบาก อ่ะ ทีนี้มันจะมีวิธีใส่ครับท่านผู้ชม อันนี้เดี๋ยวนะ ท่านผู้ชมให้ใส่ไปในลักษณะนี้นะครับ คือให้ mark ตรงนี้ เห็นไหมจุด mark ชนกับจุด mark นะครับ แล้วก็ แล้วใส่เข้าไปในนี้นะฮะ ใส่ใส่ค่อนข้างจะใส่ลำบาก ใส่เข้าไป อันนี้จะเป็นวิธีใส่แบบง่ายๆนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะเออมันมันใส่ง่ายเว้ย แต่คือกูทำมือเดียวมันเลยไม่ง่าย ทีนี้ท่านผู้ชมพอเราใส่ไปแล้วนะครับ อย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งตกใจ มือเลอะน้ำมันหมดแล้ว ทั้งโทรศัพท์โทรศัพท์นะฮะ อ่ะ พอเราใส่ไปแบบนี้แล้ว ให้เราเอาออกมาแผ่นหนึ่งนะครับ อ่ะ เราเอาออกมาแผ่นหนึ่ง โดยใช้แผ่นไอ้แผ่นนี้เอาออกมานะครับ แล้วไปพาดไว้แบบนี้ เห็นไหมครับ ใส่เนี่ยเขาบอกว่าใส่เงี้ยใส่ถูกแล้ว แล้วก็ใส่เจ้านี่คืนเข้าไปนะครับ แล้วก็ดู mark เห็นมันมันมี mark อยู่นะครับ ก็เอานี่ใส่เข้าไปให้ตรง ใส่เข้าไปอย่างทะนุถนอม ปึ๊บ อ่ะ ทีนี้พอเรา มันจะมีช่องว่างเหลือใช่ไหมครับ มันจะมีช่องว่างเหลือท่านผู้ชม เห็นไหม ไม่ต้องตกใจนะครับ พอสปริงคลัตช์มันลังไอ้ตัวนี้ขึ้นมาเงี้ย พอมันดึงขึ้นมานะครับ มันก็จะสนิทเองแล้วมันจะเหลือช่องว่างตรงนี้นิดนึงนะครับ พอเราใส่ตรง mark เนี่ย ไอ้พวกแผ่นข้างล่างเนี่ย มันจะดันขึ้นมานะครับ เนี่ย ไอ้ชา ไอ้แผ่นข้างล่างเห็นไหมครับ แผ่นตรงเนี้ยมันจะดันขึ้นมาพอดีเป๊ะเลยนะครับ แต่ต้องใส่สปริงเข้าไปก่อน พอเราประกอบได้อย่างนี้นะท่านผู้ชม แล้วก็ยกมันทั้งยวงนะครับ ใส่เข้าไป ใส่จับไว้ให้แน่นนะ <laughs> อย่าให้มันหลุดนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเออจับเงี้ยแล้วใส่มันเข้าไปชมอันนี้เป็นน็อตใหม่ที่ผมเพิ่งจะฉีกจากถุงมาเลยนะครับ น็อตใหม่แท้ศูนย์เลยนะ คือไอ้เจ้าพวกเนี้ยมันจะพิเศษอย่างหนึ่งคือตรงที่ว่า แม่งเป็นน็อตที่เท่ากันหมดนะครับ เนี่ยตัวนี้ใส่รางคลัตช์ก็ได้นะครับ จะสามารถ ใส่ balance ก็ได้นะครับ แล้วก็จะสามารถใส่แกนข้อเหวี่ยงได้ด้วย เห็นไหมครับ มันพิเศษตรงนี้แหละ อ่ะ แล้วทีนี้เราจะใส่นี่นะครับ ใส่เจ้านี่ไปปุ๊บ จะมีแหวนตัวนึงนะ แล้วใส่นี่เข้าไปนะครับ แต่จริงๆเจ้าเนี่ยมันไม่ใช่แหวนของมันนะแหวนเอ้ยไอ้เจ้าเนี่ยมันไม่ใช่น็อตของมันนะน็อตของมันจะมีนูนๆมานิดนึง แต่ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ เกลียวเหมือนกัน ไม่ไม่ต้องไปซีเรียสเพราะว่าไอ้ของเดิมมันจะบางกว่านี้นิดนึงด้วยนะครับ การที่ว่ามันบางมันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะ เพราะว่าเวลาเราจะสกัดใช่ป่ะ สกัดมันมันจะเละง่าย และทีนี้ท่านผู้ชมมันจะมีแหวนนะครับ จะมีแหวนเอ่อ ฝั่งเนี้ยไอ้สองตัวเนี้ยมันจะมีอย่างละตัวนะครับ ที่เราถอดออกมาจำได้ไหม ไขเข้าไป ไขเข้าไปปุ๊บ สมมุติว่าไขแน่นแล้ว สมมุติสมมุติว่าไขแน่นแล้ว เพราะเดี๋ยวผมต้องถอดนะครับ ซีลมันไม่ไม่ใช่ของมันนะฮะเขาน่าจะหยิบให้ผมผิด เพราะว่าตอนนั้นเขาลื้อๆซีลให้ผมอยู่นะฮะ อ่าเนี่ยเราก็ใส่เนี่ย อันนี้คือเป็นเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมี ไอ้ไอ้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมของเก่าเนี่ยเยินมาแล้วนะครับ ส่วนมากคือเขาจะใช้วิธีต่อกันทั้งนั้น นี่ก็เละเหมือนกันนะครับ ภาพเริ่มมืดขออภัยท่านผู้ชม อ่านี่นะครับนี่นี่เจ้าตัวนี้นะครับคือน็อต น็อตน็อตตัวคลัตช์ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะบาง บางกว่าเพื่อนเลยเห็นไหมครับ นี่นะครับ เห็นไหมมันจะบางกว่าเกือบเท่าหนึ่งเลยนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นไอ้ตัวพวกนี้ให้หมดเลยนะฮะ ก็ถามมีปัญหาไหมรถผมก็ใช้แบบนี้มันก็ไม่มีปัญหานะครับ แล้วต่อไปเราก็ใส่เจ้านี่ เออเราต้องใส่สปริงเข้าไปก่อน ใส่สปริงสี่ตัวนะครับ ส่วนเจ้าน็อตตัวนี้จะเป็นน็อตเบอร์สิบนะครับ จะเป็นเบอร์สิบของผมเป็นสีขาว แต่ทำไมไม่รู้นี่เป็นสีดำไม่รู้ของใครผิดนะฮะ ไม่รู้ของใครถูกของใครผิดนะครับ ผมได้มาเป็นสีขาวเว้ยแต่นี่เป็นสีดำแต่สีดำนี่น่าจะแท้ใช่ไหม อ่ะเราก็ใส่เข้าไป เอออีกตัวไปไหนวะ ตัวอยู่นี่ไปนะครับ พอเราใส่มันเข้าไปเนี่ย กลไกของมันเนี่ย ตัวสปริงแล้วก็ตัวเนี่ยจะรั้งเจ้าตัวข้างในไว้นะครับ จะรั้งเนี่ย จะรั้งไอ้ตัวตัวนี้ไว้ แล้วทีนี้มันก็จะทำให้เจ้าตัวเนี้ยดันเข้ามาอย่างนี้นะครับ ดันเข้ามาแล้วชามก็จะสนิทกันนะฮะ พวกแผ่นคลัตช์จะสนิทกันหมดนะครับ ตามนั้นเลย แล้วก็จะมี มีนิดนึงคือตรงแกนใบพัดนะครับ นี่เห็นไหม แกนใบพัดจะมีสลักตัวหนึ่งใส่ไว้ก็อย่าลืมล่ะ แล้วก็มีเจ้านี่นะครับ เจ้านี่ก็จะใส่ด้าน ด้านฝั่งนี้หันเข้าหาอย่างนี้นะครับ อ่าเนี่ย พอดีเป๊ะ แล้วก็จะมีกิฟของมัน กูเอากิฟมันไปไว้ไหนวะ อ๋อ กิฟมันจมน้ำมันอยู่นี่นะครับ ใส่เข้าไป ถ้าใส่ ใส่ไม่สนิทมันจะ จะไม่เห็น ไม่เห็นกิฟมันนะครับ ไม่เห็นสลักกิฟมัน อ่าเนี่ย อ่ะ พอเราใส่ตรงแล้วเห็นไหมครับ สลักกิฟมันจะโผล่แล้วครับ เรียกว่าสลักหรือเรียกกิฟดี นี่นะครับ แล้วก็ยัดมันเข้าไป ยัดมันเข้าไปแล้วก็ล็อกเปาะเข้าไป เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ แล้วที่เหลือก็ประกอบเอา เอ่อ เจ้านี่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดนึงนิดนึง เจ้านี่นะครับ รู้สึกว่าจะ จะมีเหล็กใช่ไหมเนี่ย เหล็กมันจะหันไปฝั่ง ฝั่งไหนวะ น่าจะอยู่ ไอ้นี่เหล็กนี่มันอยู่ฝั่งไหนวะ ไอ้เหล็กนี่มันหลุดมาเปล่าวะ สปริงเหมือนสปริงมันหลุดมานะท่านผู้ชม ไอ้สปริงมันใส่ผิดมานี่หว่า เห็นไหมครับ เพราะปกติไอ้เจ้าสปริงตัวนี้นะครับ หัวตัวเนี้ยมันจะขึ้นเข้าหาตัวนี้นะฮะ เห็นไหมครับ มันจะมีรูเล็กๆเนี่ย มันจะมีรูตรงนี้ เพื่อใส่สปริงเข้าไป นี่นะครับ รูมันจะใส่เข้าไปในสปริงนะครับ มีสปริงใส่เข้าไปในรูแบบนี้นะครับ แล้วเมื่อกี้ใส่ผิดมากูเพิ่งเห็นนั่นเนี่ย ตั้งแต่ได้รถมาก็ยังไม่ได้ถอดนะครับ อ่า วิธีใส่ก็แค่เอาวางมันไว้ตรงนี้นะฮะ วางมันไว้เฉยๆ เดี๋ยวนะ จะมียัดเข้าไปในนี้ก่อน มืดขออภัยนะ เพราะว่ามันฟ้าเริ่มมืดแล้วนะครับ ผมก็เปิดไฟแล้วไฟบ้านกูก็สว่างได้แค่นี้แหละ อนาถานะชีวิต อ่ะ พอเราใส่เข้าไปแล้วนะครับ เราใส่เจ้าตัวนี้ตามไป เราดู เราดูรูมันก่อน ได้เล็งได้ง่ายๆ จะมีรูที่ตายตัวอยู่นะครับ มือเดียวกูว่ากูก็ไม่สามารถทำได้นะ กูก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น อ่ะ ตอนนี้เจอแล้วนะครับ สปริงก็จะไปด้วยกันแบบนี้นะครับ กับตัวลูกเบี้ยวนะครับ จะไปด้วยกันแบบนี้ ถามว่ามันอยู่ฝั่งไหน ผมว่ามันอยู่ฝั่งนี้แหละ โอเคท่านผู้ชม อันนี้ก็จะประมาณนี้ผมต้องประกอบชุดไฟให้ดูป่ะ ชุดไฟอยู่บ้านลูกค้านะครับ โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ด้วย และถ้าผมอธิบายอะไรไม่เข้าใจหรือว่าภาพตรงไหนมันไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปคอมเมนต์ตอบ ถ้าผม ถ้าตรงนั้นผมรู้ผมจะไปคอมเมนต์ตอบ ถ้าผมไม่รู้ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แบ่งปันความรู้กันได้ คลิปนี้เราไม่มีอะไรแล้ว เราจะลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า